เออขอโทษครับขอโทษครับ
โทษครับโทษครับ
โทษครับโทษครับ
จอดขวางอะไรเนี่ยมึงจอดขวางอะไรตรงนี้เนี่ย
ไอไอโล้นอยู่ไหนไอที่ไม่มี
เอ้ยไอไอล้นอยู่ไหนไอล้นอ่ะ
โอ้ไปแลนด์มันดิไปเล้ามันดิ
ที่ที่เล่นมาตั้งนานไม่มีทรงอ่ะ
เออไปไหนอ่ะมาก้มหน่อยดิก้มหน่อยก้มหน่อย
ที่ไม่มีทรงอ่ะที่ไม่มีทรงอ่ะ
จริงพี่จริงจริง
ทรงอ่ะ
จริง
อยู่มาเป็นปีแต่เล่นกับใครก็ไม่มีทรง
เฮ้ยโหลโหลไอ้หนุ่มก้มหน่อยดิน้องโหลก้มหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมานะพี่เดี๋ยวผมมานะพี่เดี๋ยวผมมาพี่
ไปไหนอ่ะเฮ้ยคุยกันก่อนดิฮะเอ้าไอ้เหี้ยดิสหนีดิสหนีเฉยอ๋อโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยโหลก้มไปดิไม่ก้มหน่อยหรอ
เอ้ยมึงเงียบไปไว้สัตว์
เฮ้ยก้มไปดิเฮ้ย
เอ้ยอย่าไปด่านะอย่าไปด่าเราเอาแค่เราเอาแค่เราปั่นๆพอไม่ต้องไปด่านะ
เฮ้ยก้มหน่อย
ยาวอันนี้ยาวอีน้อง
ไอ้
อืม
หรอพี่จานพี่มาพี่มาดิพี่จาน
ยืนเป็น
เมื่อวานทำอะไรพี่ไว้อ่ะพี่จาน
จอนไม่อยู่จอนไม่อยู่
ไอ้ไปเรียกเรียกให้กูด้วยนะไอ้เหี้ยเราไอ้โตเมื่อวานอ่ะ
ยืนเป็นใบเบอร์เลยดิวันนี้
โหก้มไปดิ
เรียกด้วย
เฮ้ยโหลก้มไปดิไม่ก้มหน่อยหรอ
โอ้น่ะไอ้เหี้ยที่อยู่มาเป็นปีแต่ไม่มีทรงอ่ะ
ไอ้จ๋า
ไม่อยากเชื่อเลย
ไม่ก้มหน่อยหรอเห็นเมื่อวานให้เราก้มจังวันนี้เราให้นายก้มเห็นก้มเลย
ไอ้กูต้องถ่ายรูปให้เพื่อนมึงดูไหมเนี่ย
ไม่เห็นกลับ
มึงก็เลยเพื่อนดูไหมเนี่ย
อ่ะกูต้องถ่ายให้ดูไหมว่ากู
ไอ้โหลพี่ร้องเมื่อวานไม่ให้เราก้มอ่ะวันนี้มันไม่ก้มให้เราเลยว่ะโอ้อุตส่าห์แลกกันนะโอ้
ไม่แล้วมึงได้ข่าวว่ามึงถ่ายด้วยเหรอถ่ายเงินด้วยเหรอ
เออถ่ายเงินหน่อย
จนหลายสัตว์ฮะ
ไปแก้มือไหมเนี่ย
กูรู้มึงได้ยินไอ้สัตว์พูดออกมา
ไอ้บ้า
เหี้ย
โหลมึงก้มดิเมื่อวานยังให้กูก้มอยู่เลยเนี่ยแลกกันดีเนี่ยโหล
โหลนายหิวข้าวอ่ะขอเอาขอข้าวหน่อยได้ปะนายนายนาย
โลโลขอเอ็มนึงได้ป้าเสียเวลาค่ารอขอได้ป้า
หนึ่งห้าห้าสี่ขอข้าวหน่อยดิหนึ่งห้าห้าสี่ขอข้าวหน่อยได้ปะนาย
เฮ้ยเราขอค่าเสียเวลานะ เอ็ม หนึ่ง
เออเอาเอา
เราหิวเงินเอง
เฮ้ยเมื่อวานเมื่อวานหิวเมื่อเมื่อวานถ่ายตังค์เลยเหรอ
ถ่ายด้วยพี่เมื่อวานเนี่ย
โอ้
โหถ่ายตังค์พวกผมเฉย
โหลไม่เห็นก้มเลยอ่ะนายก้มให้เราบ้างดิ
โหนายเรานายอยู่หัวนายอยู่พอๆกับไอ้นี่รองเท้าเราเลยนะนาย
กูว่ามันอยู่เชื่อกูดิกูว่ามันอยู่กูว่ามันอยู่กูว่ามันอยู่
ไม่เราเราจบ airdrop มันก็ต้องออกมาไอ้ตัวนี้มาเข้าไปอ่ะ
ก็มันนี่แหละเมื่อวานให้ผมก้มมาโอ้
ใช่เหรอ
อะไร
อะไรอะไรเฮียอะไรอะไร
อะไรอะไรมึง
นะครับพี่พี่
อะไรเออเออ
เออ
อะไรเออเอ้ยอะไรนี่
ต้องเตรียมตัวเล่นรีครับ
ไอ้โหลไปไปไปเรียกไปเรียกลงมาดิโหลเมื่อวานจำได้ป่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลไอไอเมื่อวานไหนไอหัวโล้นไอหัวโล้นเมื่อวานอยู่ไหนไอหัวโล้นอะที่มาหาพวกกูที่แลนด์อะไอหัวโล้นอะ
ไอ้นี่ด้วยนี่ไอ้นี่
มึงถามในวอดิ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 
เขาถามไอ้โล้นอยู่ไหนอ่ะ
เออ
เด็กเดิน
เออดีมากเด็กเดิน
เบบี้วอล์กจัด
เด็กเดินเด็กเดิน
ดีมากน้องพี่
มามามากูเอานิดเดียวพอ
นะครับพี่เดี๋ยวมาคุยด้วยครับ
ไปสัตว์ไปไปไป
ไอ้เหี้ย
แม่งไม่ก้มหน่อยวะไอ้เหี้ยแหมเมื่อวานเล้าพังเลยวันนี้เงียบกริบเลย
เดี๋ยวกินข้าวก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูมาแม่งอีกสอง
ไอ้เราไม่ออกเดี๋ยวแม่งออกมา
เอาแม่งทั้งปีอ่ะ สองพันยี่สิบห้ามอบมอบให้คุณ
นี่แหละพี่ฟ้าไอ้ตัวนี้แหละแม่งเล้าผมกับพี่จอนพังเลยเมื่อวานไอ้ตัวเหี้ยนี่แหละจำได้ดีเลย
ใช่เหรอไอ้เหี้ยนี่คือไอ้โลนเมื่อวานเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้นี่ไงมันเป็นทรงผมเนี้ยที่มันเล้าพี่อะที่มันเรียกพี่ลุงอ่ะ
เออมันหัวโลน
แล้วก็ไอ้คนก่อสร้างตัดที่เรียกพี่ลุงอ่ะ
เหี้ยล้นเหี้ยล้นหน้าอ้วนอ่ะอีกตัวนึง
แล้วก็ไอ้เหี้ยนี่ด้วย
ที่กูไปคุยที่ร้านปืนอ่ะ
ได้ตัวนี้แหละพี่ที่เรียกพี่ลุงอ่ะก่อนค่อยดรอปอ่ะโหลลุงอย่าเพิ่งดิไอ้นี่ก็ลุงอีกตัวไอ้เหี้ยนี่แหละ
เดี๋ยวเราแม่งจบ airdrop ออกมาเราแม่งต่อเดี๋ยวเราแม่งต่อเดี๋ยวเราแม่งต่อกูชอบด้วยงานเราอ่ะงานปั่นประสาทอ่ะกูชอบด้วยสัตว์เอาให้แม่งหลุดเลยแหละหลุดปุ๊บกูก็ทืบแม่งปั๊บเลยแหละกูเอาแม่งเดี๋ยวนั้นเลยแหละเหี้ย
ไฟฟ้าคนละยี่ดิมึนอะไรเนี่ย
สิบพอแล้วน้อง
โอ้ย
เออยี่ก็ได้ มึงมีเงินถึงหรอกูต้องโอนให้มึงไหมเนี่ยยี่สิบเอ็มอ่ะ
เราค่อยโอน
โอเค
Hiroshi you know what it is บอลสิบพวกกู fuck you bitch สู้สีทองพวกแม่งโคตรลิ้นเซฟนั่งไว้ก็จะโดนกูฮิตการต่อยแต่ละครั้งพวกกูไม่ปานีคิดจะบวกพวกมึงคิดให้ดีและกูไอ้กา but the fuck that shit จำชื่อกูไว้พวกกู Hiroshi Hiroshi you know what it is บอลสิบพวกกู fuck you bitch สู้สีทองพวกแม่งโคตรลิ้นเซฟนั่งไว้ก็จะโดนกูฮิตการต่อยแต่ละครั้งพวกกูไม่